สวัสดีครับวันนี้อเนกโซลาร์เซลล์ครับผมมาติดโซลาร์เซลล์นะครับหนึ่งแผง นะครับ งานก็เดิน เป็นเดินล้างครับผมนี่ครับ อเนกโซลาร์เซลล์ครับผมติดอำเภอเมืองเลยเอาคุณบอยเปิดเล่นแล้วก็บอยครับเปิดให้ดูนะครับ ปึ๊บสองหลอดอยู่นี่เอาหลอดข้างใน ปิดหลอดข้างในนะครับ โอเคสวิตช์จะอยู่ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับเป็นงานเดินรางนะครับ ตรงโน้นนะครับโอ้เป็นบ้านอันนี้ครับงาม เป็นไม้จักสานครับผมนี่ครับ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับเป็นเดินรางแล้วไปเบิ่งข้างล่างกันครับผม ข้างล่างมาแล้ว ช่างเชฟครับช่างเชฟไปเปิดไฟให้หน่อย นี่ก็เดินรางเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวบอกก่อนเปิดไฟหลอดนี้ให้ดูหน่อย นะครับเอาเดี๋ยวหลอดในห้องน้ำเดี๋ยวนะ เลยห้องน้ำโอเคเอาโอเคครับผม ชุดนี้นะครับสบายสบาย ข้างในปุ๊บอันนี้เจ้าของบ้านครับผมเป็นพ่อครับ
อ่าแล้วประเทศอ่านไอพ่อนี่ต้องเห็นยังบ่
บอครับพ่อไม่ได้เห็นอย่างครับผม
บ่ต้องมี
ครับผม
เออนอกจากเปิดไฟเปิดไป
อันนี้อเนกโซลาร์เซลล์ครับ
เออ
ของงานแบบสบายๆนะครับ
เออ
อันนี้โวลต์จากแบตมาที่ 28.7 โวลต์นะครับ
เออ
แผงนะครับ PV มา 29.7 ครับผม
โอเค
อันนี้เป็นระบบ 24 โวลต์นะครับ
อืมอืมอืม
อันนี้ 2,000 วัตต์ครับอเนกโซลาร์เซลล์
เออ
สนใจติดต่อเข้ามาได้ที่เพจหรือว่าFacebook นะครับนายอเนกโซลาร์เซลล์หรือว่า 0807281044 นะครับ เชฟครับช่างเชฟเปิดตรงนี้ให้หน่อยเปิดไฟตรงนี้ให้หน่อยครับ หลอดนี้เป็นหลอดพอติดไว้ก่อนนะครับอันนี้ผมติดใหม่นี่ครับผม <laughs> โอเคครับช่างเชฟอเนกโซลาร์เซลล์ก็ฝากไว้ทำนี้ครับผมสวัสดีครับ